อันนี้ต้นอะไรเลยครับ
อันนี้ต้นบักตะลิงปิงอันนี้ ต้นบักมะพร้าวอันนี้ต้นบักตะลิงปิงนะ
ครับ แล้ว แล้ว อันนี้อะไรเหรอครับ
บ้าง
บ้านเหรอครับไหนดูสิ อ๋ออันนี้คุณพ่อทำอันนี้อะไรต้นอะไรครับนี่นี่สองต้นนี่สวยจังเลย นี่ต้นอะไรเหรอครับ
อันนี้ต้น ต้น ต้น ต้นขนมปังครับ
ต้นขนมปัง
มันกำลังออกดอก
โอ
นะ
้
เขากำลัง กำลังเกิดยอดใหม่นะออกเป็น ยอดนี้
ครับ
บักมะพร้าว
อืม ต้นมะพร้าว